พูดอะไร
มาสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้ พบกับอั้นซิ่งรถสวย
นั่งที่สวย
ตรงปกครับ
หงหก
เน้นต่อท้ายด้วยนะว่าต้องตรงปกนะ
หงหก
นะครับต้องตรงปกนะครับ วันนี้จะพามา ดูนิสสันอีกคันหนึ่ง
อีกอังอีกอังหนึ่ง
นิสสันอีกคันหนึ่งแต่คันนี้เป็น4ประตูเกียร์ออโต้ด้วย
โอ้ยเสียขอโทษด้วย
นิสสัน4 ประตูเกียร์ออโต้ใช่ครับ
แบบนี้ทุกสิ่งก็ขับได้ดิ
ใช่ผู้หญิงก็ขับได้ใช่ใช่ใช่ถูกต้องมันเป็นรถครอบครัวที่แบบ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายก็ขับได้ขับได้ทั้งมันสะดวกอ่ะคือมันเป็น automatic อ่ะมันเป็นออโต้นะครับผมก็มาดูเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา นี่ครับกับ nissan navara ปี 08 เครื่อง 2005 เกียร์ออโต้ ครับ ดีเซล ออโต้ดีเซล นะครับผม เป็นไงครับสี เสือก็สวยครับสีสวย สีสวยครับ
แหกแหกดูหัว
เป็นแม็กคู่ตัวใช่ครับเป็นแม็กคู่ตัวนะครับร่องรอยสภาพสีก็ตามการใช้งานนะเนาะอาจจะมีรอยขีดของขีดข่วนบ้าง
เล็กๆน้อย
ใช่ครับเล็กๆน้อยๆครับมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ เป็นปกติครับของการใช้งานครับ
ๆเอาพิงทีไม่ด้วย
มีฟิล์มให้ด้วยแต่เนี้ยมันมืดจัด เจ้าของเขาคงจะแบบ ขอเฉือนตรงนี้หน่อยนึงเพื่อที่จะมองกระจกข้างเพราะมันมองไม่ถนัดเพราะมันมืด นะครับถ้ากลางคืนนี้อาจจะ ลำบากหน่อย อาจจะลำบากหน่อยนี่ครับสีสวยนี่ครับร่องรอยก็มีตามการใช้งานครับเล็กๆน้อยๆครับตำหนิ
เล็กๆน้อย
เล็กๆน้อยครับ อันนี้ไม่ถึง 200,000
ๆไปถึงของแผง
บอกคำเดียวว่าไม่ถึง 200,000 เกียร์ออโต้ด้วยปี 08 ด้วย กันชนท้ายพร้อม นี่กันชนท้ายพร้อมครับ nissan navara พันแก่งเหมือนกันนะอันนี้ก็พันแก่งกันนะนักล่าฝัน นักล่าฝันคนล่าฝันนี่ต้องนาวาร่า นี่ สีก็นะครับร่องรอยก็เล็กๆน้อยๆครับ
เล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆนะครับผมเล็กๆน้อยๆ ตามการใช้งาน นะฮะ ดูภายใน นี่ครับกว้างขวางครับ กว้างขวางขึ้นลงก็ง่ายแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะเป็น4ประตู ขึ้นลงง่ายอยู่แล้ว มา นี่ครับสวย ดู นี่ออโต้ไหม นี่ครับอันนี้ออโต้จริง เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวแบตหมดนี่นะครับผม SRX SRS Airbag คู่
อันนี้เราเห็นอะไร
ใช่ครับ SRX Airbag คู่ เกียร์ออโต้
ตรงนี้เธอไอ
แอร์เย็นวิทยุดังเปิดได้อยู่แล้ว
เธอไอ
ไว้ใส่ของ2ชั้น ไป มาดู รอบคันกันต่อ โอเค มาเดี๋ยวฟังเสียงเครื่อง ภาษีเดี๋ยวดูภาษีก่อนนะ นิสสันนะครับ
ร้านสีแถบ
กระจกเดิมนะ กระจกเดิมๆนะครับ
ทำไมร้านสีแถบ
เดี๋ยวดิไหนนะ
มันหอมมึง
<laughs> อุ้ย68ครับ
เออแอบ
68นะครับ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วโอ้ แม่ไม่ทันตอนละภาษี68ครับ ปลายปี 68มาฟังเสียงเครื่องกันเลย เนี่ย เครื่องนิ่มๆอ่ะ
พิมพ์อีกแล้ว
เครื่องนิ่มๆอ่ะ ดูดิ นะครับ นี่ไมค์ตัวนี้น่าอยู่ประมาณแสนปลายๆนะ
แผงอะไร
ถ้าจะไม่ผิดอ่ะไปดูห้องเครื่องกันเลย
เออเอาน้ำมันนี่
มา ถูกแล้วถังน้ำมันตัวนี้มันเป็นปุ่มเกิดปุ่มกดแบบไฟฟ้าพอกดปุ๊บมันก็เด้งออก
เพลงเหรอ
มันเป็นไฟฟ้า เนี่ย เงียบไหมอ่ะ เนี่ยครับเสียงเครื่องเงียบครับเครื่องอัตราเร่งดี ห้องเครื่องสวยห้องเครื่องสวยๆครับ ก็สภาพก็ตามการใช้งานนะครับผม รถมือสอง นะ เสียงเครื่องเงียบกริบเลย
ตรงนี้ใช่ไอเหรอ
แบตใหม่ที่
โอ้
ถ้าไหนแบตไม่ดีเราแบตใหม่ให้นะครับไม่เอามือสองนะ บอกคำเดียวว่าเราไม่ใช้แบตมือสองนะครับรถเราใช้มือหนึ่งกับที่ติดรถมา แล้วใช้งานได้นะผมแต่ถ้าแบตลูกไหนใช้งานไม่ได้ เราเปลี่ยนให้ใหม่
เรียงไม่ไหว
เปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยไม่ใช้มือสองครับเพราะใช้มือสองอ่ะไม่กี่วันไม่กี่อาทิตย์ ก็หมดไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็เสียมือสองนะเราเล่นมือหนึ่งเลยดีกว่า
เออ ไป เออเรื่องอะไร
ใช่เราเล่นมือหนึ่งดีกว่าสบายใจลูกค้าไปใช้แล้วก็สบายใจไงเราขายเราก็สบายใจด้วยไม่ต้องมา
อะไร
เฮ้ยน้องโทรเอ้ยแบตหมดแบตเสียแบตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับผมเราเปลี่ยนให้ไปเลยอ่ะมา nissan navara ปี 08 เกียร์ออโต้ 4 ประตู 4 ประตูออโต้นะครับเอาง่ายๆเลย4 ประตูออโต้ 179,000 บาทโอนให้ด้วย
เออไม่ไหว
179,000 บาทผมโอนให้เลยราคานี้เลยนะครับ 179,000 บาทนะฮะเป็นกระบะใช้งานอีกหนึ่งคันที่ราคาไม่สูงมากนะครับผม แล้วเครื่องเงียบกริบเลย คุ้มอะครับใช้ยาวๆนะครับกับราคา 179,000 บาท nissan navara 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับผมนี่มีเกียร์ออโต้มาอีกแล้ว โอเคครับ ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆใครสนใจนะครับ ก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0639071228 แล้วก็ 0954935259 โทรมาได้ ตลอดอ่ะ24อ่ะโทรมาได้เลยครับ ถ้าโทรมาแล้วปั๊บไม่รับเดี๋ยวผมโทรกลับเองนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่โทรกลับ ไม่รับไม่อะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวครับนะครับ แล้วก็ รถอยู่นครสวรรค์
รถอู่
รถอยู่นครสวรรค์นะครับ แล้วเรามีบริการจะส่งให้ทั่วประเทศ
ตัวเอก
ครับผมใช่เรามีบริการจะส่งให้ทั่วประเทศครับใกล้ไกลเราไปหมดนะโทรมาคุยกัน โทรมาคุยรายละเอียดนะครับ ในการจะส่งนะครับผมก็ ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำ คลิปใหม่ๆ
คลิปอะไร
ใช่คลิปใหม่ๆ รถ สวยๆอ่ะ <laughs>
รถเออไหน
คลิปใหม่ๆรถสวยๆนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกัน
ทางพิมพ์รถสวยของเรา
ใช่ครับผมอันซิ่งรถสวยตรงปกใช่ถูกต้องเลยครับผมก็ช่องทางการติดต่ออื่นนะครับ ก็ใต้คอมเมนต์
ใช่ของเม้ง
นะครับผมใช่ครับใต้คอมเมนต์ครับเน้นโทรดีกว่านะครับเนาะ
เพลงโห
ใช่มันจะได้คุยกันรู้เรื่องหน่อยนะครับผมโอเคครับยังไงก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ